ต้องอยู่นี่ ไม่เห็นหน้า ตลกว่ะ หน้าตัวเองตลกมาก ตลกเหมือนกัน เอา
อ่า สวัสดีครับนี่ป๋าจิกเองโอ้โห วันนี้แข้งทองออนทัวร์มาอยู่กับบอลเดินสายนี่ต้องร้องแข่งกับวงหน่อยเพราะว่าบอลเดินสายอะไรมีวงดนตรีด้วยอ่าแล้วแถมข้างหลังข้างข้างข้างไม่ใช่ข้างหลังโอ้โห น่ารักกันจังเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวป๋าเอาสายเอาเสียงให้ก่อน ขออนุญาตติดไมค์นะครับ กราบเท้าหนึ่งที ไม่ใช่ หนึ่งสองสามอ่าแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกระติบค่ะ
กระติ๊บ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอวาค่ะ
กระติ๊บกับเอวานี่คือ สิ่งที่ทำให้ป๋ามางานบอลเดินสายไม่มีอะไรฟุตบอลหรือว่า คนจัดงานอะไรไม่มีเลยนะมาเพราะน้องๆทั้งนั้นเลยเขาให้มาทำอะไรบ้าง
มาเดิน entertain พี่ๆค่ะ
entertain ยังไง entertain ยังไง
ก็แบบว่าถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่แบบว่าพี่ๆเขามาใช่ไหมคะเขาก็จะให้เราไปถ่ายรูปกับทีมทีมของพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเหมือนกับเวลาพี่เขามาให้เราถ่ายรูปเขาด้วย
ใช่
ไม่ใช่แล้วอันนั้นแบล็กเมย์น้องเอวาบ้างเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้ยมือสั่นมือสั่นไม่กล้าหยิบมือสั่นไม่กล้าหยิบ มือสั่นหมดเลย ขอติดน้องเอวานะเอาเอาตรงนี้มาใกล้ๆให้คนดูขาหน่อย โอ้โหมือสั่นจริงว่ะ หืมน้องเอวาต้องมาทำอะไรบ้าง
ก็มาดูแลเครื่องดื่มให้พี่ๆนักฟุตบอลค่ะ
อืม ดูกับน้องๆเนี่ยไม่ได้เลยไม่มองหน้าเลยตาตกอย่างเดียวเลยเนี่ย เอาเป็นว่า เราปล่อยน้องเขาไปทำงานดีกว่าเพราะว่า แขกเริ่มมาเยอะแล้วเป็นการจัดฟุตบอลในสนามฟุตบอลที่กินเครื่องดื่มได้นิดหน่อยอ่า โอเคขอบคุณมากสองคนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวขอแอบถ่ายหน่อยนะ
ได้ค่ะ ถ่ายเยอะๆเลยค่ะ
ขอขอขอเอาเอาออกหน่อยนะ
อ๋อได้ค่ะ
โอ้ยโอ้ย เยี่ยมจริงๆ อ่าฮะสวัสดีครับน้าดง
สวัสดีครับนาจิก
โอ้โหนี่น้าดงชดาเกรสตอนนี้เป็นน้าดง
ใช่ <laughs> เอายังเป็นยกชดาเกตอยู่ฮะยังชดาเกตอยู่
แต่ว่าชอบพาผมไปอุทัยไง โอเคขอบคุณมากครับ อุทัยสนุกมาก
ครับครับ
ได้ไปเปิดหูเปิดตาเพราะน้าดงเลย
เรายินดียินดีต้อนรับครับ
ขาวมาก
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่ทีมผมนะ
โอ้โอ้โอ้
กองเชียร์
กองเชียร์วันนี้เป็นบอลเดินสายคือผมไม่เคยมาทำอะไรกับบอลเดินสายเลยไม่เคยมาทำสกู๊ปเลย
ผมว่าเป็นครั้งแรกที่ป๋าจิกเขาลองลองมาทำฟุตบอลเดินสายนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
อันนี้คือบอลเดินสายอะไรครับเนี่ยวันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าฟุตบอลลีกที่สนามนะฟุตบอลลีกอ่าจัดให้แบบว่าทุกคนที่เข้ามาสมัครเตะแข่งขันกันแบบแบบลีกชนะได้สามคะแนนเสมอได้หนึ่งคะแนนเหมือนฟุตบอลไทยลีกเหมือนพรีเมียร์ลีกเหมือนอะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่ที่ผมมาวันนี้เพราะเห็นน้าดงบอกวันนี้เป็นอะไรที่พิเศษมากเลย
พิเศษเลยวันนี้เป็นวันปิดลีก มาวันวันชี้ชะตาว่าใครจะได้แชมป์รองแชมป์อะไรอย่างนี้เลยเพราะทุกทีมคะแนนสูสีกันมาก
อืม
มาวัดกันนัดสุดท้ายนะครับ นอกจากมี การได้ได้ได้ถ้วยรางวัลได้เงินรางวัลแล้ว วันนี้มีนั่นแหละที่ได้ยินเสียงอยู่มีดนตรีมีดนตรีอ่ามีดนตรีมาให้ มีอาหารเลี้ยง มีอีก
มาเดี๋ยวเราต้องพูดว่าเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มเออมีเครื่องดื่มแล้วก็มีน้องน้องสาวๆเดินให้บริการ
อ๋อเจอตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
ในการเสิร์ฟ ด้านแรกครับด้านเลยนั่นเลย
ไม่พลาด
นั่นแหละครับฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวฟรีนี่คืออะไรฟรี
ไม่สิ่งที่มาบริการเนี่ยฟรีน้องจะมานั่งชมฟรีดนตรีนั่งชมฟรีอะไรอย่างนี้
น้อง อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ไงทำไมถึงได้เห็นว่าสนามนะดงเขามีคนแบบว่าโพสต์เฟซบุ๊กหรือว่ามาเตะบอลตลอดเวลา
ครับ <laughs> ครับ
มีอะไรดีครับ
ก็ก็จริงๆแล้ว ได้กำไรอ่ะคนที่ที่ที่มาเตะลีกนะดูแล้วได้กำไรเพราะว่าค่าสมัครแค่พันห้า นะครับพันห้าเนี่ยอ่ายกตัวอย่างในดนตรีเนี่ยผมจ้างเข้ามาตั้งเท่าไหร่แล้วอ่าเอาโต๊ะลงให้มีอาหารให้กินผมว่า ผมว่าเกินเกินเงินเกินเงินรางวัล ที่ที่สมัครเข้ามาผมได้สปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนมากกว่าผมไม่ได้ไปฟันที่ลูกค้า วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะที่แบบ สิงห์น้ำดื่มสิงห์เนี่ยมามา support เป็นสปอนเซอร์หลักในการช่วยจัดจึงเป็นที่มาของชื่อลีกผมชื่อว่า Singha Friday League
อ่า
ทีมสมัครเข้ามาแบบผมว่าถล่มทลาย สิบหกทีม ทีมเท่าจำนวนของทีมไทยลีกเลยทีมหนึ่งตั้งแต่สิบห้านัดกว่าจะได้แชมป์เพราะฉะนั้นเหนื่อยกันมาตั้งสิบห้านัดเลยผมก็อยากตอบแทน สิ่งที่ทุกท่านมาเยือน ผมแล้วก็มาสนุกมาแจมมาร่วมงานกับผมเนี่ยด้วยการมอบความสุขมอบปันสิ่งดีๆแบ่งปันสิ่งดีๆให้ให้กับไปแบบ full option เช่นเดียวกันนะครับ
ถ้าอย่างนั้นนะอยากจะรู้อยากจะมาเตะว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเข้าไปที่ Facebook เลยนะ Facebook ของสนาม First Avenue อ่า
อ่า อ่าครับกับกับอีกเพจก็ ใช้ชื่อว่าเพจว่าเทิร์นโฟนนทบุรี
อ่า
ทักทายกันมาได้หรือว่าติดต่อมาที่ผมโดยตรงเลยก็ได้ Facebook ดงชดาเกตหรือว่าเบอร์โทรผมอะศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ จ็ดหกแปดหนึ่งสี่ห้า
เห็นแล้วล่ะว่าเครื่องดื่มเยอะจริงๆวันนี้ถ้าเกิดภาพไม่ตัดไม่ใช่ป๋าจิกให้เรียกหมาได้เลยเรียกหมา
ผมผมพูดอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เตรียมนอนบ้านผมได้เลย
เตรียมถุงยางเอ้ยไม่ใช่เตรียมถุงนอนมาแล้วเออถุงนอนเตรียมมาแล้วโอ้
เออเอา ได้ครับได้
ยังไงเดี๋ยวเราจะติดตามน้าดงเรื่อยๆเพราะอุทัยเดี๋ยวต้องไปอีกอยู่ดีอ่า
ใช่ใช่ใช่อุทัยก็ตอนนี้ก็นะ ก็ยังลุ้นอยู่เพราะว่าตอนนี้ร่วงมาอยู่อันดับสิบสามแล้วเออ
อ่า มันเป็นมันเป็นมันเป็นกราฟเดี๋ยวก็นึกขึ้นอ่า
อ่าอ่าเป็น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 เขาเรียกว่าต้องพูดว่าเป็นปีแรกที่เราได้เล่นในลีกสูงสุดของประเทศไทยนะครับสำหรับอุทัยธานีเอฟซีแต่ผมเชื่อเชื่อเชื่อใจผู้บริหารอยู่นะไม่ว่า
โอ้อันนี้แฟนแฟนนักบอล
อันนี้แฟนนักบอล
อ่าเรียบร้อย
นี่แฟนนักบอลครับ
โอเคหมดหมดประโยชน์
น้องๆรู้จักกันหมด <laughs> ไม่ประโยชน์อะไร
หมดประโยชน์เลย โอเคขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว เราไปสนุกสนานกับ งานเลี้ยงวันปิดลีกเลย
โอเคเต็มที่เลยขาดเหลืออะไรบอกผม
ได้ครับ
นะครับเต็มที่
มีสักสองร้อยไหมนะ
ไม่ยากเลยเอาไปเลยไหม
จะขาดไปไม่ได้เลยครับรางวัลนี้ ต้องบอกว่าการแข่งขัน Singha Friday League ครับในครั้งนี้ครับพวกเขาเป็นแชมป์ไร้พ่ายสะดุดเสมอแค่หนึ่งนัดเท่านั้น ขอเสียงปรบมือให้กับแชมเปี้ยน Singha Friday League ครับกำนันนึกเอ็กโชดพัฒนาการ นี่นะครับมาโฉมหน้าแชมเปี้ยนครับ Singha Friday League ทำการแข่งขันมาทั้งหมดสิบห้าแมตช์ด้วยกันขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับให้กับพนักแชมเปี้ยนด้วยครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทางด้านของบอสต้นดูแซบด้วย
สวัสดีครับผมสมภพนาโชติครับเป็นผู้จัดการทีมกำนันนึกครับ ก็ส่งบอล รายการสิงห์ไฟเดย์คัพครับที่ได้รายการแชมป์ล่าสุดครับพอค่อยๆแบ่งเวลาครับ ค่อยๆนัดซ้อมบ้างค่อยๆลงทีมมาก็เริ่มจากแพ้บ้างชนะบ้างค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปครับอย่าท้อกันครับค่อยๆส่งแล้วสักวันหนึ่งวันของเราเองครับก็สนามนี้ค่อนข้างมาตรฐานนะมีทั้งในร่มมีทั้งกลางแจ้งมีทั้งที่จอดรถห้องน้ำก็สะอาดพื้นที่กว้างครับ สนามค่อนข้างได้มาตรฐานกรรมการดีน่าส่งครับที่นี่ ก็ขอบคุณทั้งผู้จัดครับขอบคุณเพื่อนๆร่วมทีมทุกคนครับที่ตั้งใจช่วยกันเล่นค่อยๆช่วยๆกันมาจากที่แรกเราก็ไม่เคยได้แชมป์อะไรครับค่อยๆสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆล้มบ้างลุกบ้างครับ มันต้องเป็นวันเราสักวันครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ คุณหนึ่ง
สวัสดีครับ
คุณหนึ่งเทิร์นโปร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมเราต้องมีท่าด้วยเทิร์นโปรทำทำเอง
ผมผมต้องทำไหม
มีไหม เออ
เทิร์นโปรไม่มีท่า
หนึ่งเทิร์นโปรเอาไม่มี
ไม่มีไม่มี สวัสดีครับผมหนึ่งเทิร์นโปรนะครับ ก็นะครับเอ่อเรียกว่าทำเกี่ยวกับธุรกิจของการจัดการกับฟุตบอลถ่ายทอดสดทั่วประเทศเลยครับ
นั่นแหละผมเห็นแบบถ่ายทอดเนี่ยตอนแรกอ่ะไม่คิดว่าดูบอลเดินสายแล้วจะได้ดูเหมือนแบบถ่ายทอดทีวีแบบมีภาพช้ามีเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้ได้
อ่า เออไทยลีกทำยังไงเราก็เลยแบบมาศึกษาเฮ้ยฟุตบอลเดินสายบ้านเรา มันน่าจะมี ระบบ วี อาร์ replay ช้าๆภาพสวยๆหลายมุมกล้อง ก็เลยมาพัฒนาฟุตบอลเดินสายบ้านเรานะครับ
อืม
ให้เทียบเขาเรียกว่าอะไรตอนนี้ฟุตบอลเดินสายมันยกระดับแล้ว ก็อยากทำให้มันแบบใกล้เคียงกับ ระบบลีกอาชีพมากที่สุดนะครับ ครับ
นี่เราคุยมีสาระกันอยู่เราบอกเขาเลิกร้องได้ไหม
เออ
เฮ้ย
หยุดก่อน
มีเฉพาะเดินบอลเดินสายไหมครับหรือว่ามีอย่างอื่นด้วย
มีบอลอาชีพด้วย เราเคยทำบอลอาชีพมาแล้วนะฮะไทยลีกเราก็เคยไปทำมาแล้ว แต่ว่าพอยหลักของเราจริงๆคือฟุตบอลเดินสายครับที่เราจะไปแข่งขันกันทุกอาทิตย์ไปทั่วประเทศเลย ครับ ก็ไม่มีคิวว่างแล้วตอนนี้ถึงปลายปีเลย
โอ้ รับพนักงานดูแลพริตตี้ประจำสนามไหม
พี่ต้องไปกับผมโอเคเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ดิวเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังขาดเลยตำแหน่งนี้
ทำไมถึงได้เลือกสนามนะดงเนี่ยครับผม
คือเนี่ยมันที่จอดรถบรรยากาศสนามดี มีหลายสนามมีร่มด้วยมีหลังคาต้องบอกว่าสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเนี่ยต้องบอก First Avenue ที่หนึ่งละนะในย่านเนี้ยต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับ ความพร้อมและที่สำคัญเนี่ยแข่งลีกเสร็จมี เขาเรียกว่ามีดนตรีสดมีให้ทานพริตตี้สาวสวย
เดี๋ยวเราพูดไม่ได้เราต้องพูดเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม <laughs> นี่มันขนาดไม่ได้แข่งนะเดี๋ยวต้องมาเลย
เออ
แล้วบอกว่ามีงานดีก็เลยมาดูหน่อยโอ้โห
ดีไหม
ทีเดียว
พูดถึงลีกเนี่ยครับลีกนี้เป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าเป็นการจัดจัดการแข่งขันที่แบบ ที่ดีเลยนะเพราะว่ามี สิบหก ทีมเลยฟุตบอลสมัครเล่นนะต้องบอกว่าไม่มีตัว เขาเรียกว่าตัวสโมสรตัวลีกลงมาแต่ว่าให้โอกาสกับทีมเล็กๆคนที่ยังไม่มี โอกาสได้ ไปร่วมบอลเงินแสนเงินล้านเนี่ยได้มีโอกาสมาแข่งขันแต่ว่าใช้ระบบการแข่งขันแบบ ระดับเงินแสนเลยมีการถ่ายทอดสดมีคนพากย์มีรูปถ่ายไลฟ์สดครบเลยนะครับต้องบอกให้โอกาสกับทีมเล็กๆเลย นี่ครับถ้าใครสนใจนะที่นี่เลยสำหรับสนามพี่ดงนะ First Avenue บางบัวทองครับ
และที่สำคัญใครดูมาแล้วนะจะไม่ค่อยเห็นหรอกนักบอลน่ะเห็นแต่พริตตี้เพราะว่าถ้าอยากจะดูฟุตบอลต้องไปดูที่
อ่า อ่า ที่เทิร์นโปร
<laughs> โยนโยนเอาหวานเจี๊ยบเลย
ครับ
ต้องดูที่เพลินโปรจริงๆเพราะว่าเขามีกล้องแล้วแบบว่าเฮ้ยเราก็งงอะว่าทีมเล็กๆอะนะแต่ว่าทำงานได้แบบว่าออกมายังกับแบบเป็นถ่ายทอดสดทีวีเลย
ครับ ครับ อ่า ครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดครับพี่
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปขอเรียนรู้วิชาว่าทำยังไงถึงบริหารทีมให้แบบมีประสิทธิภาพได้เยอะ
เรียนรู้การถ่ายทอด
ๆเรียนรู้การถ่ายพริตตี้นี่แหละ
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวผมมีคนแนะนำถ้าจะถ้าจะไปแนะนำเพื่อนพริตตี้คนนี้ถนัดเลย
อ๋อเหรอ
ภาคบอลบังหน้า
อ๋อเหรอ
แต่เบื้องหลังนี่คือดูแลพริตตี้เลยคนนี้
เป็นคนที่พากบอลได้นิดหน่อยแต่ว่าดูแลพริตตี้มาก
นิดหน่อย นี่แหละคนนี้แหละ
มีเมียไหม
โอ้โหเยอะ
โอ้ขายกันเองแล้วถ้างั้นขอบคุณมากครับพี่หนึ่งเดี๋ยวเจอกันอีกพี่
ครับผมครับผมครับ ครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันครับ
อ่าเดี๋ยวเอาเอามานี่มานี่อ่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้สูงแล้วงั้นตรงนี้อ่าไกลๆหน่อยได้
อ่าเนี่ยเนี่ยมาเนี่ย
โอเคสวัสดีครับ โอ้แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมบางนาจัดให้ครับ
อ่า ตอนพากบอลเนี่ยผมสงสัยนานมากแล้ว
ว่า
พวกนักพากย์ที่ผมเห็นที่สนามนี้หรือเห็นบังเนี่ย
อ่ะฮะ
ไม่หายใจทางไหน
ประตูตีเสมอครับจะได้เตะมุมทางด้านฝั่งขวาของทีมเปิดมาลูกนี้แล้วก็วิ่งมาชาร์จลูกนี้ได้ไหม เอาเลยเว้ยว่าไงครับแม่ตามหลังเพียงแค่ตุ้งเดียวตุ้งเดียวตุ้ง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 
ก็หายใจทางผิวหนังนี่
ว้ายไม่เฮ้ยจริงเหรอ
คนไม่ใช่โคก ไม่ใช่ก็หายใจปกติเลยแต่เราแค่จับจังหวะจากคนมาให้ได้เอง
เหรอ
ใช่ครับ
มีเคล็ดลับเล็กๆมาที่แบบว่า อ่าทำยังไง entertain
เวลาที่
คนดู
entertain คนดูผมเป็นคนที่เข้าถึงนักบอลได้ง่ายโดยเฉพาะเมียนักบอลพี่ ถ้าเราเข้าเอ้าถ้าเราเข้าถึงเมียนักบอลได้เมียนักบอลรักเราเดี๋ยวนักบอลมันจะรักเราเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่า อ่า อันนี้มัน เอ็น ที อาร์ ไหม
ไม่ใช่
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่
อ๋อแล้วมิตรภาพ
เขาเรียกว่ามิตรภาพแลกด้วยรอยยิ้ม
อ่า
เมียเขายิ้มผัวเขายิ้มก็จบเขาไปเดินมาผัวเมียเราไป แซวเมียเขาสวยอะ
อ่า
เฮ้ยโหผัวคนนี้มึงได้ทำไมได้เมียน่ารักจังวะ
เอออย่างนี้เลยเหรอ
พี่ภูมิใจไหมพี่ได้ภูมิใจไหม
ไปบอลอยู่บ้างวะอย่างนี้เลย
เออเออมันต้องงั้นดิ
ไปภาคมา สนามไหนยังไงบ้างที่ประทับใจขออดีตทั้งที่หนึ่ง
ประทับใจผมประทับใจทุกที่พี่
โอ้
เพราะว่ามีความสุขทุกที่ที่ได้ไปโดยเฉพาะชั่วโมงนี้นะไปที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับมีแต่คนรู้จักไปไหนมันก็มีความสุข แล้วจะบอกว่าไม่มีความสุขตรงไหนไม่ชอบไม่มี
ฝากถึงทางบ้านหน่อยอาจจะมีคนดูอยู่แล้วอยากเป็นนักพากย์บอลบ้างต้องทำยังไงบ้าง
ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับทำให้เป็นตัวเองที่สุดแล้วก็จงซื่อสัตย์ในอาชีพของตัวเองแค่นั้นพอ
ไอ้เหี้ย
จริง อย่าพยายามอย่าไปทำให้เหมือนเป็นตัวตนของคนอื่น
อืม
ถ้าเป็นตัวตนของเราเขารักในที่เป็นเราทุกอย่างมันก็จบพี่
อันนี้หน้าเหมือนมาริโอเมาเลอร์ทำไมไม่เหมือนไม่ไม่ทำแบบเขาอ่ะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
หน้าอย่างเขาเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ผมไม่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกไฟมือนิ้วก่อน
โกหก
โอเคขอบคุณมาก
โกหกครับโกหกครับ
นะ ใครก็แล้วแต่ติดตามบอลเดินสายติดตามเถอะทุกที่สนุกทุกที่อย่าไปคิดว่าเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อน
นึกว่าบอลเดินสายแม่งมีแต่ใต้ทางด่วนไง
อ่าฮะ
เออนึกว่าต้องเตะกันโหดโหดเถื่อนๆ
อ่าฮะ
ที่ไหนได้โอ้โหเถื่อนกว่าเดิมอีก
ไม่ ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
เออทุกวันนี้ก็
ทุกวันนี้บอลเดินสายผมมองได้เลยว่ามืออาชีพขึ้นกว่าเดิมเยอะ
เพราะว่าถ้าเจ็บเขาก็มีขอโทษกัน
ใช่
กรรมการก็เข้ามานักพากย์ก็ช่วยด้วยใช่ไหมก็เพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ เรา support กันหมด
ไอ้ที่แบบว่าเห็นโอ้โหต่อยกันอะไรนี้ไม่มีแล้วขนลุกเลยเนี่ย
ไอ้ที่ต่อยเองคอนเทนต์
เออทำอ๋อ
อ่าแสดงว่าพี่เข้าไม่ถึงจริงไอ้ที่เห็นต่อยกันอะไรกันเนี่ย
ตั้งใจ
คอนเทนต์
เลอ
ใช่ไม่งั้นคนดูไม่มี
โอ้
บางทีเห็นว่าวิ่งต่อยกันเตะกันแรงๆนู่นนี่นั่นพี่สังเกตไหม ถ้าคนคุยกันน่ารักไม่มีคนดูไม่มีคนสนใจ
เออเออ โอ้ชอบตรงไหนก่อน
แต่ถ้าคนด่ากันทะเลาะกันเป็นไงพี่พี่สนใจไหม
เออโอ้คนคนแชร์คนแชร์
อ้าวพี่สนใจไหม
ไม่ดีชอบชอบชอบสนใจดิโอ้
เอ้า คอนเทนต์อย่าไปเชื่อใครถ้าเขาต่อยกันอะไรกันที่เราแชร์มาถือว่า ตกเป็น
เป็น โดนโดนเป็นเหยื่อเขาแล้ว
เป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อ
เป็นครับ
คอนเทนต์ทั้งนั้น
จริงเหรอ โอเคงั้นวันนี้แค่นี้นะไปแล้ว
ไปไหม
สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณมาก
เดี๋ยวไปจริงครับผม